เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีโกะเลิกเล่นหวยยัง
ครับ เลิกแล้ว
แน่ใจ
แน่ใจ
พี่จะบอกว่าพัทยาเมื่อวานนี้ช่วงเย็นตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่บางละมุงชลบุรีนะ มีชายแปดคนผู้หญิงหกสิบคน
อ่า
รวมเป็นหกสิบแปดคน
ครับ
พร้อมกำลังนั่งจดตัวเลขลงในกระดาษโพยหวยในห้องต่างๆมีนายสมภารคมณีรับเป็นเจ้าบ้านเครื่องแฟกซ์ยี่สิบห้าเครื่องโน้ตบุ๊กสิบสองเครื่อง
ไอ้ยะ
เครื่องคิดเลขหกสิบสามเครื่อง และอีกอื่นอีกเยอะแยะ โพยหวยใต้ดินที่ถูกแฟกซ์มาจากทั่วประเทศ นี่ศูนย์ใหญ่เลยนะ
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ แล้วเขาบอกนะฮะนี่มีจ้างคนมาจดโพยค่าแรงวันละพันห้า
โอ้โห
ห้าเท่าของนโยบายรัฐบาล ห้าเท่าของสามร้อย
สี่เครื่องไง
หกสิบสี่เครื่อง นี่ฮะ โดยที่ผู้ต้องหาหกสิบแปดคนตอนนี้ตำรวจได้รายชื่อของเจ้ามือรายย่อย
ครับ
และเบอร์โทรศัพท์เขาคงจะตามไปจับ
ร้อยแปดราย
เลิกกันใช่ไหม
โอ้ยหนูซื้อรัฐบาลอย่างเดียว
ปลอดภัยนะ
ฮะ
ไม่แล้ววันนี้ปิดโทรศัพท์ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ปิดโทรศัพท์ทำไม
แบตหมด
เอา ข่าวบันเทิงก็ได้เอา
มาครับผมข่าวบันเทิงนะครับผมหนูไม่รู้เคมีตรงกับนักแสดงท่านนี้หรือเปล่า
อ่
ใครอ่ะ
คุณชมพู่เอรียาเฮฮาเกต
า อารยาค่ะ
อารยาเฮฮาเอฮาเกตโอ้เปลี่ยนชื่อเถอะ นะครับเมื่อวานนี้นะครับผมก็ มีพี่ดำเอ้ยพี่พี่เบนซ์เนี่ยเขาอ่านข่าวของ
โอ้ย
คุณชมพู่ไปแล้วนะครับ นะฮะก็แต่ว่าอันนั้นเกี่ยวกับผลงานของหนูเนี่ยจะมาอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว
ค่ะ
เออ
คุณแม่ของฝ่ายชายเนี่ยคุณแม่ของคุณคุณน็อตนะ
อืม
ก็บอกว่าอยากจะได้ลูกสะใภ้คงจะอินมาก
อืม
คงจะอินกับละครเรื่องเมียแต่ง
อื
เออ
เห็นคุณชมพู่ใส่ชุดแต่งงานแล้วสวยไง
ม
เออ
ถ้าลูกสะใภ้เรา อย่างนี้ เอาตัวทีขนาดอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณชมพู่ก็บอกว่าไม่ไม่ได้อะเพราะว่าชุดยังตัดไม่เสร็จ
อ่า
อืม
อืมไม่รู้ว่าปลายปีจะทันหรือเปล่าก็พูดเล่นพูดหยอกล้อนะอย่าให้รู้ว่าแต่งก่อนปลายปีนะตบนะ
นี่ หลายดอกเลย
ตีเลยนะชมพู่ตีเลยนะครับผมเอามาฟังว่าชมพู่เขาพูดว่าไงครับผม
ไม่ทันแต่งไม่ทันค่ะ ตัดชุดไม่ทัน <laughs> ไม่ค่ะยังไม่ได้มีการคุยกันจริงจังยังไม่มีการอะไรอย่างนั้นทั้งสิ้นคือเอ่อ เรื่องของผู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องนึงแต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องของ เด็กเรื่องของคนสองคนอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้คุยอะไรกันจริงจังตรงนั้นคือตอนนี้ก็คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอะแหละอย่างอย่างที่บอกจะมาขอปุ๊บปับตอนนี้ไม่ได้นะเออมันไม่มันไม่ทันบอกแล้วตัดชุดไม่ทันอืม
ไม่ทัน นี่แต่ตัวไม่ทัน ปรับไม่ได้นะแล้วเมื่อวานนี้คุณชมพู่เนี่ยทำทรงรังนก
อ่า
หนูไม่เข้าใจว่าเขามีแบบแบบคนเทรนเนอร์ดีหรือว่าอะไรหรือว่าคนที่ คุณหวานเจี๊ยบผู้จัดการนี่
อ๋อนี่เหรอคะ
นี่ผู้จัดการเหรอ
เป็นไงเป็นไงผู้จัดการครับเป็น ไงคุณชมพู่ทำทรงรังนกคุณหวานเจี๊ยบทำทรงนกอยู่บนหัว แมทการวะ พี่หวานเจี๊ยบจำได้แล้วเจอกันบ่อย
อ่า
เจอกันบ่อยพี่หวานเจี๊ยบ เด่นไปไหมเด่นกว่านักแสดงไปไหมคุณ นะอยากจะถามนั่นแน่
เออ เออ
ใครกล้องด้วยอ่า
เออเออเออ
นี่นะครับก็ ก็ผ่านไปนะครับของคุณชมพู่
อืม
ต่อไปพูดถึงใครเป็นแฟนคลับเกาหลี
อ่า
ทางนี้เลยค่ะ
อ่า
มองถูกทางแล้วค่ะ
ทงอี
เออ
นางเอกน่ารักน่ารักอ่ะ น่ารักมากแต่ว่าสำหรับผู้ชายก็คือทงอีสำหรับผู้หญิงต้องเป็นวงนี้เลยครับ
ใคร
วงชัยนี่เมื่อวานมาเปิดตัวที่พารากอน
ว้า
อืม
แฟนคลับเยอะมากแล้วบอกได้เลยว่าโอ้โหไปดูเถอะลูกใครหลานใครบ้างก็ไม่รู้ฝนตกนะ
ว
เออ
แล้วยังกางร่มแบบเป็นดอกเห็ดเลยอ่ะ นี่นี่นี่ร่มแรงขนาดไหนอ่ะ
เหนียวโอ้ยลมพัด อุ้ยเหนียวแน่นจริงๆแฟนคลับ
ดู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 หน้ากันให้ดีนะมีลูกใครหลานใครบ้างตี
ตี
ฝนตกหาไปเป้าผู้ชายตี นะ ก็แล้วมีการด่าด่าพี่พี่นักข่าวด้วย
เหรอ
บังบังบังหลบบังหลบบัง
อ้าวคนนี้
แล้วเนี่ย
มันเบียดกันเกิน
เป็นลมเปลี่ยนจะเป็นลมแต่ว่ายังจะรอดูนะยังจะดูอยู่นะ
อ๋อ ไม่ยอมออกไป
ใจสู้นั่นเนี่ยขอกลับไปดูก่อนนะค่ะหนูอยากดูหนูไม่ได้อ่ะแล้วหนูขอนะนะพี่บอก
ผมไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยโก
เฮ้ยน้องน้องน้องเป็นลมน้องกลับดูแลตัวเองไม่เอาอ่ะหนูจะเกาหลีอ่ะหนูจะเกาหลี เนี่ยอันน่ารักอ่ะ
เอ
มันคือน่ารักนะ
อชัยนี่ชัยนี่เหรอคะ
วงชัยนี่ครับผมแฟนคลับเยอะนะครับผม
อืม
หนูก็เป็นแฟนคลับเขาด้วยคนหนึ่งเหมือนกัน
อื
อ
นะ
ม
ืม
เต้นแบบเกาหลีตึกตักตึกตัก
เดี๋ยวคุณรอธงอีมาผมจะไป
จริงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวหนูขอลายเซ็นทงอีให้พี่
อ๋อจะไปเหรอ
ไม่ไป
ขอมาได้ไง
อ่ะข่าวต่อมานะครับคุณขนมจีนนะครับแอดมิดด่วนหลังติดเชื้อทางเดินหายใจนะครับแต่ว่าต้องบอกได้เลยว่า พี อาร์ นี่เขาสวมบทบาทของแพทย์นะ
คือ
ค่ะ
คือทำให้มันเป็นข่าว
เออ
ติดเชื้อจากไมโครโฟน
อุ้ยอันนี้ใครเห็นพวกต้องข่าวใหญ่
ข่าวใหญ่แน่ติดเชื้อจากไมโครโฟนหนัก หนักตรงนี้
เหมือนแบบใช้ไมโครโฟนร่วมกันหลายๆคนมีน้ำลงน้ำลายเชื้อติดอยู่ตรงนั้น
อ่าเป็นโรคใหม่นะครับผม นะเป็นโรคติดไมโครโฟนเรื้อรัง
ฮะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ใช่ เขาเป็นนักร้องเขาต้องใช้ไมค์
แล้วดูเด้อคุณแม่ คุณแม่เนี่ยตอนที่คุยอยู่กับลูกนะไม่กลัวติดนะแต่พอจะสัมภาษณ์ปุ๊บคุณแม่ตัวมาพอให้ กลัวไหมนะข่าว คุณแม่กลัวว่าจะติดเชื้อเหมือนคุณลูก นะ นี่เป็นไง
ไม่ใช่มั้ง
กินนี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ได้ไม่ได้
เขาให้
ไม่ได้
เขาให้ข่าวผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดนะครับเมื่อกี้แหมอยู่กับลูกจะไม่สวมเลยพอจะสัมภาษณ์ปุ๊บสวมปั๊บเลยแม่ แม่แม่แม่แรงไปไหมครับ แม่แรงไปนะโต๊ะข่าวนะแม่นะ
อ๋อนักข่าวเราก็ติดด้วยปิดผ้าด้วย
เอา
กลัวไหมจริงๆคุณแม่กลัวไหม
กลายเป็นกลัวกลัวกลัวนักข่าวไปเลย
เออ
นะครับแต่ว่าถามหมอมาแล้วคุณหมอบอกว่ามีโอกาสติดเชื้อได้มาจากไมโครโฟนจริงเพราะว่าจริงแล้วถ้าสมมติว่าเราใช้ไมโครโฟนร่วมกับคนอื่น
อืม อืม
หลายๆคนน่ะ
เออ
บางคนเป็นวัณโรควันละสองโรควันละสามโรคแล้วแต่ ฮะ
รู้สึกไมค์ตัวนี้เนี่ยหลังสุดคนใช้คือโก๊ะ
แล้ว พี่หนุ่ย
หลายโรคเลยนะ
ดูอยู่นะวันจันทร์นั้น ที่ไทยแลนด์เวิลด์มานะดูอยู่นะ
ทำไม ทำไมอ่ะดูอยู่แล้วเป็นไง
ไม่มีอะไรหรอก
ฮะ
โยนหินถามทางหรือเปล่า โยนหินถามทางหรือเปล่าอาข่าวต่อมานะครับผม
เดี๋ยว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 
พี่มาช่านะครับผมก็ห่างหายนะครับไปจากการเล่นหนังนะครับในรอบสองปีจะกลับมาแล้วนะครับผมก็ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะครับที่เล่นนะครับชื่อว่า สี่ศูนย์เจ็ด ไม่ใช่ใบหวยนะครับเมื่อวานออกไปแล้วครับศูนย์เจ็ดสี่ ออกไปได้ยังไงหกศูนย์หกสอง
นี่
อืม
อ่า
ไหนบอกเลิกเล่นแล้วหวยอ่ะ
เอาหนูซื้อลอตเตอรี่มาผิดเหรอ
รู้หมด
หนูซื้อลอตเตอรี่นะครับผมก็หลังจากที่เล่นเรื่องแฝดนะครับห้าแพร่งแล้วก็เอ่อภาพยนตร์เรื่องผีเนี่ยต้องพี่มาช่าเลย
อืม
หน้าตาแกตื่นเต้นแล้วแบบ
อืม
ทำไม
พี่ชาเนี่ยหนูเป็นแฟนคลับแกมามามานานมากนะครับ
ทำไมอ่ะ
เรื่องแฝดนี่สยองมากหนูกลัว
เขาไปดูแล้วกลัว
เออแล้วก็ห้าแพร่งเนี่ยตลก
เออห้าแพร่งสนุก
อ่าสนุกแล้วก็ตลกด้วย
อืม ทำไมหน้าตาบอกกับผี
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเอ่อมีนักข่าวไปถามว่าเรื่องที่คุณกฤษ ไปจีบกับคุณเอ่ออ้ำหรือมีข่าวกิ๊กกักกิ๊กกักกันเอ่อพี่ชารู้สึกยังไงนะครับพี่ชาก็สะบัดบ๊อบใส่ไปดูครับผม
สวัสดีบ๊อบสวัสดีบ๊อบ
มีนิดหน่อยมีนิดหน่อย
เรื่องอะไรอะคะ ไม่ <laughs> มีอะไร ก็ค่ะก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ค่ะทุกอย่างเอาเป็นว่าทำทุกอย่างทำเพื่อความสบายใจเถอะค่ะอย่าซีเรียสเลย ค่ะ เรื่องวิกฤต เยอะ ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นค่ะ นะคะขอบคุณนะคะ
ปรับก็หายไปไงสะบัดบ๊อบใส่อ๋อ
อ่า
แต่ความจริงก็เขาก็เลิกลากันแล้วตั้งนานนี่
แล้วอ่ะ
อืม
ก็ ก็เลิกกันแล้วให้มันจบจบไป
อ่ะเดี๋ยวพี่เบิร์ดดูอยู่
ก็เลิกกันแล้วเรื่องเดิมไม่ต้องแคร์
เออมีอีกไหม
ไม่เคยจะเหงาจะมีแต่จะ
มีข่าวอีกไหม
มีครับผมคุณสมบัติควงคู่
รู้จักไหมสมาร์ทอ่ะ
รู้จักนี่
อ่า
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
อ๋อ
โอ้
ทดสอบ
หนูไม่ได้อยู่หลังเขานะพี่ไม้หรอกนะครับผมก็เอ่อกับน้องคิมเบอรี่ว่ามีข่าวกิ๊กกักกันในละครเรื่องใหม่นะครับเรื่องรักปาฏิหาริย์ครับแม้ว่าละครยังถ่ายไม่เสร็จนะครับแต่ทั้งคู่ก็ออกมาออกงานกันแล้วนะครับงานนี้มีขาเมาส์แรงจากกองถ่ายมาเลยว่าคู่นี้เขาแอบคุกกิ๊กกักกักกันนะครับผม
อืม อืมไม่หรอก
นะ ไม่หรอกนะแต่ว่าไอ้เรื่องประเด็นเนี่ยมันก็คือเรื่องลับๆของทั้งสองคนนี้
เอาเอาเอา
เรื่องลับๆเลยนะครับผม
เอาเอา
นะเริ่มที่พี่หนุ่มสมาร์ทก่อนเลยคนนี้มีข่าวว่าชอบไปเที่ยวตามผับตามบาร์ อืมนะครับแล้วพี่สมาร์ทจะว่ายังไงนะครับเป็นผับโคโยตี้ด้วยแบบเหมือนโคโยตี้พี่สมาร์ทครับไปจริงหรือเปล่าไม่ชวนน้องก่อนนะ
อ๋อ
ก็ไปเพราะว่าไปต้องไปไปแบบที่บอกว่าไปคอนเสิร์ตหรือว่าไปถ่ายละครก็เคยไปครับ
แต่ว่าไปเที่ยวเป็นการส่วนตัวเคยไปเอง
เคยไปวันเกิดเพื่อนก็เคยไปครับ
แต่ว่าไปไปเล่นกับโคโยตี้นู่นนี่นั่นอะไรเคย
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ไปขนาดนั้นฮะผมก็ไม่ไม่ไม่ซีเรียสฮะเพราะว่าฮะเพราะว่าถ้าถ้าอย่างเป็นผมเป็นผู้ชายผมก็คงไม่ไปบาร์เกย์ก็ต้องบอกอยู่แล้วว่าผมไปอ่าถ้าถ้าไม่ไปเที่ยวไปไปไปดูไปดูผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ก็คงไม่รู้จะมีข่าวอะไรครับฮะ
ครับผมแต่เราก็โอเค
ไม่ผิดไม่ผิดหนูยืนยันว่าไม่ผิด ไปไหมพี่
แต่ให้ชวนหนูด้วย
ชวนหนูด้วย เพราะว่าคนเราอ่ะชอบผู้หญิงก็ต้องไปแบบนั้น
เออ
ถูกไหมล่ะ
อ้าวน้องคิมเบอรี่อ่ะ
ยังไม่ได้แต่งแต่งงานไม่เหรอเขาก็ไปได้
ไปได้แต่พี่ไปไม่ได้แล้วอย่าโทรชวนหนูนะอย่าโทรชวนหนูนะ
เป็นเป็นยังไง
โทรมาแล้วหนูไม่รับหลายครั้งแล้วนะ โทรไปไหมไปไหมนะ พี่พี่สองพันเจ็ดดูด้วยนะครับ โทรมาแล้วหนูไม่รับเพราะว่ารับแล้วต้องงานเข้าแน่
มาถึง
มาถึงน้องคิมเบอร์รี่นะครับผมเป็นไงนะครับก็เขาบอกว่ามีข่าวว่า ตั้งตั้งตั้งนานแล้วว่าเขาเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบผู้ชายจริง ๆ หรือเปล่า เขาเป็นแบบ ดีดีลาล่าอะไรหรือเปล่าแบบเป็นผู้หญิงละลาหรือเปล่าเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงหรือเปล่าไปฟังน้องตอบเลยน้องตอบงงมาก
ไม่เมื่อก่อนไม่มีใครมาจีบหนูเหมือนกัน <laughs> ไม่มีตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราหน้าแบบ นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เพราะว่าเราสวยไปป่ะคนก็เลยไม่กล้าเข้ามา
ไม่รู้ ไม่ค่ะไม่
แต่ว่าถ้าสมมติมีมีผู้หญิงมาจีบเราก็โอเค
เอ้ย <laughs> ก็ ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันไม่คือหนูยังไม่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
หนูยังไม่ หนูเป็นผู้หญิงหนูก็ยังยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้หญิง
มีใครบอกให้เธอเป็นผู้ชายเหรอ
โอ้โหให้บอกผู้ชายก็ไม่เชื่ออมบทมาพูดยังไม่เชื่อเลยพี่อย่าว่าอมพระเลย
นั่นก็จริงมีใครบอกเป็นผู้ชาย
แต่ว่าตอบแบบว่าอย่างนี้แบบมีอะไรมาจีบหรือเปล่ามี
ไม่แล้วมีผู้หญิงมาจีบดูอีกทีนึง
ป้า
หมายความว่าไงเนี่ย
ก็แสดงว่าเขามีจีบอยู่หรือเปล่า
เอาจริงพูดยิ่งงงเขาอ่ะ
นั่นน่ะหนูก็
นี่รู้รู้หรือเปล่ารู้จักคิมเบอร์รี่เปล่า
รู้จัก
รู้จักไปหมด
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เอาไปต่อ
อ่ะต่อมานะครับข่าวคุณน้ำผึ้งณัฐิกานะครับ ปัดไม่พร้อมวิวานะครับผมเอ่อบอกว่าตอนนี้เนี่ยงานละครหลังจากที่เอ่อเล่นละครเรื่อง มงกุฎดอกส้มนะครับภาคหนึ่งไปแต่หนูบอกแล้ว
คุณนายที่สาม
อ่าคุณนายที่สามแล้วตายแล้วภาคหนึ่งแต่ภาคสองก็ยังตามมาหลอกหลอน
ใช่เล่นอยู่ว่า ในความคิดของลูก
นะครับผมแล้วก็เอ่อ ภาคสามเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีเนี่ยจะมายังไง ประเด็นคือจะมายังไงมาแบบมาเกิดใหม่หรือ เป็นบุคคลหน้าเหมือนกัน
หลอนนะเนี่ย
หรือยังยังงงๆอยู่นะครับผมก็เอ่อ พูดถึงเรื่องแต่งงานนะครับกับหนุ่มนอกวงการเนี่ยคบกันหาประมาณ
อ๋อคงจะไปถามว่าจะแต่งหรือยัง
แต่งหรือยังเขาก็ต้องไปฟังเขาตอบนี่ฮะตอบเลย
อ้าว
ยังไงภาคสามเนี่ยมันก็ต่อเนื่องกันหนึ่งกับสองอยู่แล้วใช่ไหม อย่างรุ่นเรามันก็คลาสสิกอยู่แล้วพอเห็นภาคสามยังไงเขาก็ต้องเรียก มันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันไล่ห่างใจอ่ะโอ้ยแหม ยังยังไม่ลายังไม่ลาเพียงแต่ว่าตอนนั้นก็เพิ่งเล่นจบใช่ไหมเหมือนแบบว่าเด็กนักเรียนน่ะ ก็ต้องมีปิดเทอมกันบ้าง ใช่ค่ะก็พักรักษาสุขภาพ ก็เดี๋ยวถ้าแต่งงานเดี๋ยวก็ต้องโดนบังคับมีลูกแน่ๆไงใช่ไหมเป็นแฟนกันกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยมันก็มันก็สดชื่นดีนะบางทีแบบว่าแต่งแล้วมันกลายเป็นแบบผัวเมียผัวเงี้ยแล้วแบบอุ้ยยังไม่อยากเป็นแบบเมียเมียอย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไง
เป็นแฟนกันกุ๊กกิ๊กน่ารัก
ใช่พอแต่งปุ๊บกลายเป็นผัวเมียมันมันเข้มไป
จริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงไม่ได้เสียเปรียบพี่อย่าแต่งกันดีครับ
เอ้า
จริง จริงแต่งแล้วเสียทั้งหน้าทั้งหลัง
อะไร
อะไร
ข้างหน้าก็จากนางสาวเป็นนางไงข้างหลังจากนามสกุลตัวเองก็ต้องใช้นามสกุลผัว
เดี๋ยวนี้ไม่เปลี่ยนก็ได้
จริงป่ะ
จริง
โอ้ยหนูบอกแม่หนูไม่ต้องเปลี่ยน
แม่ทำไมแม่เกี่ยวอะไร
แม่ใช้นามสกุลพ่อเนี่ย
ก็เปลี่ยนไปแล้วก็แล้วไปสิ
อยู่กันมาสามสิบปี
เออ
เสียใจมาก
ทำไมอ่ะ
พ่อกับแม่หนูเป็นผัวเมียกันซะได้
อะไรกัน ไปต่อ
ต่อไปนะครับมิสไทยแลนด์เวิลด์ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับผมนายโยกมานะฮะ
เออ
เดินสายขอบคุณนะครับคุณไบรอัน แอลมาเกอร์ แอล โอ้
คุณไบรอัน
อันนี้แหละ
สวยแล้ว
คนจ่ายตังค์อีกคนหนึ่ง
นั่นแหละคุณไบรอันอ่ะ นะครับแล้วก็คุณไบรอันก็ถามนะครับผมกรรมการบริษัท บี อี ซี เทโร เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชนนะครับ นี่คุณไบรอันนะครับก็ก็ถามคุณไบรอันถามว่ามีใครอยากจะเป็นดาราบ้างเป็นละครบ้างนะครับผมอ่า ไปฟังครับ
หมดเลยเนอะบอกว่าอยากเป็นดาราทุกคนแต่ว่านายเขาบอกว่าคนที่อายุน้อยๆตั้งใจเรียนก่อนค่ะแล้วค่อยเป็นที่หลังให้เรียนจบก่อนก็อยากอยากสองอย่างค่ะถ้าเกิดมีโอกาสใช่เขาก็จะชมว่าสวยกันทุกคนเนอะเขาบอกปีนี้สวยทุกคนเลือกไม่ถูกขอให้ให้กำลังใจตลอดนะคะที่จะไปประกวด Miss World ค่ะจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อ่า
เป็นไง
มือปรบมือน้องน้อง
จูลี่
จูลี่ได้ที่หนึ่งนะครับผม
วันนั้นดูแล้ววันนั้นดูป่ะ
ดูอยู่ตอบคำถามชัดเจนมาก
เป็นไงบ้างก่อนตอบคำถามอ่ะชุดว่ายน้ำ
มีหกล้ม
ฮะ
จำได้ว่ามีสีชมพูหกล้มคนหนึ่งแต่กล้องตัดไปพอดีเลย
อ๋อวันนั้นตื่นตาตื่นใจไหม
โอ้อลังการ
การจัดงาน
หลับไม่ลงอลังการการจัดงานเวทีใหญ่ ใหญ่เชียว
ทะลึ่งเด็กทะลึ่ง
อะไรอะพี่หนุ่ยอะหาหนูทะลึ่ง อ่ะเมื่อกี้นี้
ลากันไปด้วยเรื่องอะไรเมื่อกี้อะไร
เมื่อกี้นี้ก็บอกว่าเขาอยากเป็นดาราอยากเป็นพิธีกรมีช้อยนึงอยากให้เป็นไหม อยากเป็นแฟนตลกไหมครับ อันนี้หยอดเฮ้ยคนมีครอบครัวไม่เอาแล้วไม่เอา ฝากเรื่องสุดท้าย นะครับก็หนูไปเจอผู้บริโภคมาแล้วก็เขานำ นำน้ำเนี่ยนะครับมาให้มาให้หนูนะครับผม
อ๋อมันมีอะไรอยู่ข้างใน
มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
ฮะมี
มันเป็นน้ำดื่ม
น้ำดื่มครับ
เนี่ยมีอะไรเต็มอยู่เลยข้างข้าง
ล่างนี่คือยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิดเลยกับพี่ก็ดูดิเนี่ยเนี่ย
เออ
เนี่ย
แล้วมันเข้าไปอยู่ข้างในได้ยังไง
แล้วจะให้พี่ทำอะไร
ก็ไม่ทำไงก็คือฝากฝากเตือนด้วยว่าถ้าสมมติว่าผู้ที่ซื้อดื่มนะครับผมก็อย่าอย่าไปแบบว่าเปิดมาถึงก็หลอดเจาะโป้แล้วดูดเลย
ขอให้ดูก่อน
ให้ดูก่อน
ทั้งนี้ทั้งนั้นโกะเจาะไปแล้วกี่ถ้วยถึงเลย
สาม อยู่ในกระเพาะหนูได้สามแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันอะไรวะนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ร่วมเตือนภัยขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ